ตอนนี้ฝุ่นมันแรงมากแล้วอีกอย่างหนึงคือมันเป็นละอองอ่ะมันอยู่ในอากาศอ่ะคือเราจะใส่หน้ากาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันก็ไม่ไหวจริงละน้องแพรวต้องอย่าประมาทนะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี่มันอันตรายมากแค่หน้ากากนี่เอาไม่อยู่นะ
จริงค่ะพี่เพื่อนแพลวเนี่ยล่าสุดอยู่ดีๆนางก็แพ้แพ้นู่นแพ้นี่แพ้นั่นแพ้จนเข้าโรงพยาบาลเลยค่ะ
อ่า อืม ปกติเนี่ยเรายังมีภูมิคุ้มกันดีอยู่ใช่ไหมเราก็ยังแบบทนต่ออาการต่างๆได้แต่ตอนนี้ฝุ่นมันแรงมากแล้วอีกอย่างนึงคือมันเป็นละอองอ่ะมันอยู่ในอากาศอ่ะคือเราจะใส่หน้ากาก
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันก็ไม่ไหวจริงปะลองดูเครื่องฟอกที่บ้านเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวตัวแดงเดี๋ยวตัวแดงมันฟอกแต่ไม่รู้จะฟอกไงละสิ่งสำคัญคือภูมิคุ้มกันร่างกายเราแพรวคือเราต้องแบบมีภูมิคุ้มกันที่มันแข็งแรงปัญหามันอยู่ตรงนี้อายุเพิ่มมากขึ้นภูมิคุ้มกันมันดันลดลงเรื่อยๆไงทางแก้ที่ดีที่สุดนะคือเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของตัวเองซึ่งแพรวรู้ไหมภูมิคุ้มกันมากกว่า
ใช่ อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างที่ไหน
สร้างที่ไหนอะคะ
ลำไส้ เพราะฉะนั้นภูมิคุ้มกันมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างที่ลำไส้ดังนั้นอ่ะเสริมภูมิคุ้มกันที่ต้นตอต้นกำเนิดคือเสริมที่ลำไส้ด้วยการกินโปรไบโอติกสูตรที่เขาเสริมสร้างภูมิคุ้มกันอย่างสูตรของตัวโฮลิสต้าโกนี่คือเขามีตั้ง สิบสี่ สายพันธุ์ซึ่งอันนี้ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็เขาวิจัยมาสำหรับวัย สี่สิบ บวกขึ้นไปเพราะว่าวัย สี่สิบ บวกจะเกิดปัญหาอะไรบ้างภูมิตกระบบเผาผลาญต่างๆเริ่มทำงานได้ไม่ดีท้องอืดง่ายย่อยไม่ดีสะสมน้ำตาลเยอะไขมันเยอะเริ่มมีภาวะไขมันพอกตับฟังก์ชันต่างๆทำงานได้ไม่ดีดังนั้นสูตรของโฮลิสต้าโกเนี่ยเขาวิจัยมาสำหรับวัย สี่สิบ บวกเสริมสร้างทั้งภูมิคุ้มกันเสริมสร้างเรื่องของระบบเมตาบอลิกแล้วก็ดูแลในเรื่องของน้ำตาลเรื่องของไขมันพอกตับตับเราทำงานสมบูรณ์ยิ่งขึ้นเป็นการเสริมเกราะให้ร่างกายเราเนี่ยสามารถต่อสู้กับ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นั่นเองจ้ะ